ครับอยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับเนี่ย ดูกันอีกคลิปครับเนี่ยโอ้โหโหดมากครับรถไถเรา อุ้ยเสียง สะใจมากครับนี่รถไถ <laughs> โอ้ ครับโชเฟอร์เรา จะอัพมาเต็มมั้งครับเนี่ย โควต้า L5018 ครับนี่ ติดหรือเปล่าครับเนี่ย ดูหน้างานครับนี่ เมื่อกี้น้องสมโอสมไทยติดดีครับนี่ ติดอยู่บ่อไม่พอมาติดหน้างานอีก
ออกไว้มันถอยแง่ได้
ครับนี่ ถอยไปไม่ได้ครับนี่ ติดมุมหลังคาครับนี่ ดูครับนี่ตัวนี้ก็หลังคาครับ ต้องเอารถไถปาดตรงนี้ออกครับนี่มุมตรงนี้ออกครับ ถึงจะถอยเข้าไปได้ นี่จะน้ำครับนี่ ดูครับนี่ ฝนตกวันสองวันนี่เองครับนี่
ได้
เอา ไถเรามาแล้วครับนี่ตัวแรงครับนี่ แต่งเหมือนหกล้อเลยครับนี่โอ้โหมีหวอ
ปาดถึงโลกไว้นี่
บอหางเกาะว่ะ เสียงทอครับสุดยอดแสบหูไปแล้วครับนี่ ดูครับ L5018 ของเราครับนี่ แต่งรถเพื่อวันวัยรุ่นแล้วครับรถไถ ไม่ได้พากมากมายครับก็ต้องพากได้ ฟังแต่เสียงรถเอาครับ <laughs> โอ้ปื้อหมดแล้วครับนี่ยืนตรงนี้เลย บั่นวันวัยรุ่นนะครับ
ทำสีรถใหม่นี่หน่อย
ฮะ
ทำสีรถใหม่เนี่ย ทำสีใหม่ก็ออกใหม่
ออกมาเนี่ยก็นี่ขั้นเก่าอยู่นี่
เนี่ย เนี่ย
มีสองคัน
อ๋อ
แล้วแตงปั๊มไหมนี่
ไม่แต่
นี่
ไอ้นั่นเปลี่ยนแต่สปริงก็ไม่น่า
อ๋อเปลี่ยนแต่สปริง เปลี่ยนแต่สปริงครับนี่ ใส่อัพมาเต็มนะครับนี่ <laughs> อย่าปากแจ๊ะๆแล้วครับ <laughs> เอา มาลองดูครับนี่ อ๋อมีสีมาแล้วครับนี่ นะเข้ามาได้หรือเปล่า ลามันจิลงทางซ้ายลงแล้ว ครับดินสวยมากครับนี่ดินคูสะครับ เหมือนดินปวกเลยครับนี่ มีแต่น้ำครับนี่ ฝนตกวันสองวันครับต้องใส่น้ำขังตรงนี้เลยครับ
มันเป็นป่ายาง
เราต้องปูไปอย่างนี้นะครับนี่ทาง บ่ปูเขาบ่ได้ครับนี่ คือจะเต็มแล้วเนาะ คือจะอัพมาเต็มแล้วเนาะ
แต่ชอบ ท่านนี่จะเขาไปเราหลังดิน แต่กระดานดินไปสันนั่นไม่ค่อย
เอาแค่เสมอหญ้านี่บ่ ผมเอาแค่เสมอหญ้านี่เตี่ย
ครับแค่ผมไม่ยาว
อ๋อ
เดี๋ยวผม
ผมตั้งนานอีก
ประมาณสัก30-40 รถนั่นแหละนะ
อ๋อ อู้เป็นผมครับบ่อยหรอครับนี่หูแตก <laughs> ด้านข้างบ้านพ่อไปก่อนด้วยกัน เอา คลิปนี้ให้ดูรถไถจัดเต็มไปเลยครับนี่ ผู้ใดเขามาใหม่ก็ติดตามไปเด้อครับเนาะช่องน้องใหม่เนาะ ช่องปังปอนดั้มซิ่งครับ ละ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ